ครับ มีเสียงพูดว่า ไม่ต้องปั่นแล้ว ไม่ต้องปั่นมันแล้วพระเจ้าค่ะ แค่นี้มันก็คงไม่กล้าทำอะไรที่ผิดอีกแล้วนะ หลังจากนั้นคนที่คุยกับพระองค์หญิงเนี่ย มึงมึงกูกูเนี่ยนะฮะ มีการพูดว่าไอสัตว์หายซ่าสักทีหนึ่ง คือเขาเล่นเราเหมือนหมาตัวหนึ่งนะ แล้วก็เปิดข้อมูลนะ และหาว่าเรานั้นซ่านะ แค่นี้มันก็หายซ่าแล้วอะไรประมาณนี้ไม่ต้องปั่นมันหรอกอะไรประมาณนี้นะฮะ หาว่าผมนั้นเป็นคนซ่า เป็นคนมึนต่างๆนะ ซึ่งถ้าเอาไปเปรียบเทียบนะคดีฆาตกรรมปีห้าเก้าไอ้ตัวนี้แหละ ไอ้ตัวที่คุยว่าไม่ต้องปั่นมันแล้วพระเจ้าค่ะ หรือตัวที่คุยกับพระองค์หญิงว่าแค่นี้มันก็หายซ่าแล้ว ซึ่งมันไม่ตรงกัน นะฮะ ซึ่งมันไม่ตรงกันเลยนะฮะ ผมไม่ได้ซ่าและเราก็ไม่ได้เป็นญาติพี่น้องกัน ถูกไหมฮะ แถมคุณก็ไม่ใช่พ่อแม่เราด้วยนะฮะ และเราจะไปกลัวทำไม เราอยู่ส่วนของเราไม่เคยไปวุ่นวายกับใคร ทำไมถึงมาทำเรา ก่อนหน้านั้นมีการพูดว่า หลังจากที่มีการเปิดข้อมูลผมเสร็จนะฮะ ก็จะทำการส่งหลักฐานให้กับนายนิยมดำแดงนะฮะ มีการพูดว่าไม่รู้จะช่วยมันทำไม มันเลวขนาดนี้นะฮะ หลังจากนั้นเสียงผู้ชายคนนั้นบอกว่าหลังจากที่เปิดข้อมูลผมเสร็จ และส่งหลักฐานให้กับนายนิยมดำแดงเนี่ย ก็จะทำการฆาตกรรมผมทิ้งนะฮะ เพื่อปิดฉาก แล้วก็ให้คนนั้นออกหาข้อมูลนะฮะ ให้คนออกหาข้อมูลและเอาเข้ามาปั่นผมนะ เอาเข้ามาปั่นหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ต่างๆนะฮะ เอาเข้ามาปั่นหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ข่มขู่ให้เรานั้นกลัวนะฮะ ให้เราอ่อนกว่ามันนะ เพื่อที่จะไม่ให้เรานั้นพูดระบบนี้บอกใคร กลไกการใช้งานการใช้ลำเลียงยาเสพติด การสร้างตัวอยู่ในกลุ่มของตัวเอง หาตัวหาคนนั้นเข้ามามีเพศสัมพันธ์กันต่างๆนะซึ่งประเด็นมันไม่เข้ากันเลยนะฮะ ถ้าเปรียบเทียบหลักฐานการฆาตกรรมเนี่ย กลุ่มพวกนี้มีการพูดว่าจะยังไม่จับผมตอนนี้ มีอะไรสนุกสนุกให้เล่นอีกเยอะ จะทำให้พวกมันเข้ามาทีละตัว ให้พวกมันทำตามหน้าที่ทุกลำดับชั้น ไม่ว่าจะชั้นบนหรือชั้นต่ำ ชั้นสูงชั้นข้าราชบริพารหรือชั้นองครักษ์ที่มีการเข้ามานะ ไม่ว่าจะเป็นชั้นองครักษ์ข้าราชบริพารหรือทุกคนที่ไม่ใช่กลุ่มของพวกมัน ว่าจะให้พวกมันนั้นเข้ามาแต่ละข้อมูลนะฮะ และให้มันเปิดกันเองกลับกันเองเข้าใจผิดฆ่ากันเองตาย และพวกมันก็คอยกรองข้อมูลอยู่ในตัวผม ในการสร้างตัวสร้างการศึกษา สร้างระบบการศึกษาการสร้างปมปลูกฝังอารมณ์ต่างๆ ที่สร้างตัวอยู่ในปมความคิดความรู้สึกของเด็กของคนไทย น่าแปลกไหมครับ มีการพูดว่าหลังจากเปิดข้อมูลผมเสร็จเนี่ย แล้วมีการส่งหลักฐานให้กับทางนายนิยมดำแดง ก็จะทำการฆาตกรรมผมทิ้งนะ เพื่อไม่ให้ใครนั้นเข้ามาเอาข้อมูล แตกต่างจากเสียงที่พูดว่าไม่ต้องปั่นมันแล้วพระเจ้าค่ะ แค่นี้มันก็กลัวมันคงไม่กล้าทำอะไรที่ผิดอีกแล้ว ส่วนอีกตัวหนึ่งเขาว่าแค่นี้มันก็หายซ่าแล้ว ประเด็นไม่ตรงกันเลย